สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ทุนบอย คลิปนี้จะมาพูดถึงตัวเลขเงินเฟ้อนะครับของทางสหรัฐอเมริกานะที่มีการประกาศออกมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้นะครับ แล้วก็ดูกันหน่อยนะว่า Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin รวมถึง Stablecoin นั้นเนี่ยมี Price Reaction ยังไงกันบ้างนะครับ จากการที่มีประกาศตัวเลขเงินเฟ้อของทางสหรัฐอเมริกาออกมานะครับ ก็เช่นเคยนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการลงทุนนะครับก็เป็นเพียงข้อมูลเบื้องต้นนะที่เอามาแชร์ให้เพื่อนๆนะเพื่อที่จะสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตรงนี้นะครับ ช่วงอาทิตย์นี้เองนั้นเนี่ยก็จะมีการตัวประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับของทางสหรัฐอเมริกาที่สำคัญสำคัญออกมาเยอะเลยนะ วันนี้เองนั้นเนี่ยก็มีการประกาศตัวเลขตัว Headline CPI นะครับ ส่วนพรุ่งนี้เองนั้นเนี่ยจะมีการประชุมนะของเฟดนะครับก็จะมีการประกาศตัวเลข Fund Fed Rate ออกมานะครับว่าจะเป็นยังไงนะ รวมถึงตัว dot plot นะครับของทางเฟดด้วยนะโจโรมพาวเองนั้นเนี่ยก็จะมีการออกมาพูดด้วยเหมือนกันนะครับใน การประชุม FOMC พรุ่งนี้นะครับ ส่วนตัวเลขเงินเฟ้อนะของทางสหรัฐอเมริกาที่มีการประกาศออกมาวันนี้นั้นเนี่ยตัว Headline CPI นะครับ อยู่ที่ 3.1% นะเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว year over year นะครับ 3.1% นะครับแต่ก็ลดลงมานะครับถ้าเทียบนะกับข้อมูล year over year ของเดือนที่แล้วเดือนตุลาคมนะครับถือว่าลดลงมาแต่ว่า สูงขึ้นนะ year over year จากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ระดับ 3.1% นะครับ ซึ่งก็ เรียกว่าตรงตามที่คาดการเอาไว้นะตลาดคาดการเอาไว้ที่ 3.1% นะครับตัวเลขจริงออกมานะครับซึ่งเป็นตัวเลขของเดือนพฤศจิกายนนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ 3.1 เหมือนกันนะครับเฟดเองนั้นเนี่ยมีเป้าหมายอยู่ที่ 2% นะครับ ส่วนตัว Core CPI นะครับที่เป็นตัวเลข เงินเฟ้อที่ไม่รวมอาหารและก็พลังงานนะครับ Year over year นะขึ้นมายังสูงขึ้นมาอยู่ที่ 4% นะ ซึ่งก็เท่ากับเดือนที่แล้วนะครับ และก็ตัวเลขที่ออกมานั้นเนี่ย ก็ตรงตามที่ตลาดคาดการไว้ที่ 4% เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือตัวเลขนะสำหรับตัว Headline CPI นั้นเนี่ย มียังสูงอยู่นะเทียบกับปีที่แล้วแต่ก็มี แนวโน้มที่ลดลงมานะครับเทียบกับข้อมูล year over year ก่อนหน้านี้ นะครับส่วนตัว Core CPI เองก็ถ้าเทียบตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้เนี่ยก็ย่อตัวต่ำลงมานะครับ ซึ่งยังคงที่อยู่นะเทียบกับเดือนที่แล้วนะครับเทียบกับข้อมูลของเดือนที่แล้ว ส่วนตลาดเองนั้นเนี่ยพรุ่งนี้นะครับจะมีการประกาศตัวเลข Fund Fed Rate ออกมานะครับ ตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่นี้เนี่ยตลาด 98.5% ก็ยังมองว่าเฟดน่าจะยังมีการค้างดอกเบี้ยนะครับไว้ที่ระดับ 5.25 ถึง 5% ไว้อยู่นะสำหรับ การประกาศตัวเลข เงิน Fund Fed Rate ออกมานะพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันนี้เองหลังจากที่มีการ ประกาศตัวเลขนะตัวเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาออกมานั้นเนี่ย ตลาดหุ้นนะของสหรัฐอเมริกาเองไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 NASDAQ Russell 2000 นั้นเนี่ย ก็เขียวรับเลยนะครับ ส่วนภาพรวมนะของตลาดคริปโตเองนะตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin เองนั้นเนี่ย ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาตัว Bitcoin เองตอนที่ผมทำคลิปอยู่นี้ อยู่ที่ประมาณ 47,000 41,700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาก็ ถือว่าเป็นไม่ได้ มีการขึ้นลงอย่างมีนัยสำคัญสักเท่าไหร่นักนะครับ ซึ่งก็ย่อตัวต่ำลงมานะอย่างที่พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในช่วง 7 วันที่ผ่านมานะครับซึ่งก็ไม่แปลกนะเพราะว่า Bitcoin เองก็เรียกว่าพุ่งนะครับเขียวเป็นแท่งเขียวติดต่อกันมาประมาณ 8 สัปดาห์แล้วนะ รวมกับช่วงอาทิตย์นี้นั่นเนี่ยก็มี อีเวนต์นะครับในเรื่องของการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจต่างๆของสหรัฐอเมริกาออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะตลอดทั้งเดือน ธันวาคมเลยนะดังนั้นก็น่าจะตรงนี้นะเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งผลกระทบนะที่ทำให้ ตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin ทั้งหมดตลาดคริปโตทั้งหมดนั้นเนี่ยยังดู มีความผันผวนอยู่นะครับ ตัวที่พุ่งสูงขึ้นมานะ Cardano เองพุ่งขึ้นมาค่อนข้างเยอะกว่าเพื่อนเลยนะครับสำหรับเทียบกับตัว Altcoin ตัวอื่นนะในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาพุ่งขึ้นมาประมาณ 7.68% นะครับ Avalanche เองก็พุ่งขึ้นมาเยอะเลยนะครับใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาพุ่งขึ้นมา 10% นะ แล้วก็ถ้าเกิดเราลองเทียบนะครับตัว เอาคอยในมูลค่าของตัว Bitcoin ดูนะครับ Bitcoin เทียบกับมูลค่าของตัว Bitcoin ของตัวมันเองนั่นเนี่ย1 Bitcoin ก็เท่ากับ1 Bitcoin นะ แต่ว่าในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเอาคอยได้หลายตัวนั้นเนี่ย เรียกว่าสีเขียวนะครับค่อนข้างทำผลงาน ได้ดีนะกว่าตัว Bitcoin นะ Polkadot เองนั้นเนี่ย พุ่งขึ้นมา 9.6% นะครับเทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin นะครับ ส่วนตัว Bitcoin เองนะถ้าเราดูกราฟตอนนี้นะเนี่ยราคาก็อยู่ที่ระดับ 17,400 17,700 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ เรียกว่าก็ยังอยู่เหนือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้อยู่นะเส้น 20 weekly moving average นะครับ ซึ่งเส้น 20 weekly moving average นั้นเนี่ยก็เป็นเส้นที่สามารถที่จะ นิยามได้นะว่าเราอยู่ในช่วง bull run หรือว่า bear market นะครับ ซึ่งในช่วงที่ราคานะของ Bitcoin นั้นเนี่ยอยู่นะครับเหนือเส้น สีน้ำเงินตรงนี้เส้น 20 weekly moving average นะครับ ก็นิยามได้ว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นนะแต่ว่าถ้าย่อตัวต่ำลงมาแล้วเนี่ยก็เป็น bear market นะครับ อย่างตรงนี้นะครับก็ เป็น bear market นะเพราะว่าอยู่ใต้เส้น 20 weekly moving average นะครับ แล้วก็ถ้าพยายามที่จะทะลุขึ้นไปนะครับแต่ยังทะลุขึ้นไปไม่ได้นั้นเนี่ย เรียกว่าก็เป็น bear market นะครั้งที่ 1 แล้วก็ยังไม่ได้ครั้งที่ 2 แล้วก็ยังไม่ได้ครั้งที่ 3 ก็ไม่ได้นะครับ ยอดทำ high low ลงมาเรื่อยๆนั้นเนี่ยก็เป็น bear market นะแต่ว่าในกรณีที่เป็น Bull market นั้นเนี่ยเรียกว่าวิ่งขึ้นไปนะครับกลับมา test วิ่งขึ้นไปกลับมา test นะครับแต่ก็ยังวิ่งขึ้นไปได้อีกอยู่นั้นเนี่ยก็นิยามได้ว่าเป็นช่วงที่เป็น bull market ที่แท้จริงนะ ครั้งนี้เองนั้นเนี่ยก็เรียกว่า Bitcoin นะครับ มีแท่งสีเขียวติดต่อกันมาประมาณ 8 สัปดาห์แล้วนะ ซึ่งก็ไม่แปลกนะครับที่จะย่อตัวต่ำลงมานะครับ ที่เส้น 20 weekly moving average ตอนนี้นั้นเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ระดับ 31,500 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ต้องมาดูกันนะว่า Bitcoin จะเรียกว่า ลงมา test นะครับที่ระดับนี้หรือเปล่านะครับ แต่อีกหนึ่งนะครับตัวเส้น indicator ตัวหนึ่งเส้นสีขาวตรงนี้นะก็คือเส้น 8 weekly moving average นะครับ เส้นนี้เองนั้นเนี่ยก็ Bitcoin ค่อนข้างที่จะ กลับมา test ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะ มีเรียกว่ามี price reaction นะครับช่วงนี้นะที่กลับมา test ที่เส้น 8 weekly moving average นะคือถ้ายังโฮตรงนี้ขึ้นไปได้นั้นเนี่ย ก็เรียกว่าขึ้นไปได้ ต่อนะครับแต่ว่าถ้าย่อตัวต่ำลงมาด่านถัดไปนั้นเนี่ยที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเส้น 20 weekly moving average นะ อย่างช่วงนี้เนี่ยโฮได้ระดับช่วงหนึ่งนะสุดท้ายก็ ย่อตัวต่ำลงมาแตะที่เส้น 20 weekly moving average นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปนะ ตรงนี้เองนั้นเนี่ยทะลุทั้งเส้น 8 weekly moving average นะครับแล้วก็ทะลุเส้น 20 weekly moving average ด้วยนะครับ ตอนนี้เองนั้นเนี่ยเรายังไม่เห็นนะ Bitcoin มาแตะตรงนี้นะครับ ที่เส้น 8 weekly moving average นั้นเนี่ยราคา Bitcoin อยู่ที่ประมาณ 38,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อ BTC นะครับ ในแง่ของ Bitcoin Dominate นะก็อยู่ที่ระดับ 53.09% อยู่นะครับ เรียกว่าก็มี reaction นะกับเส้น 8 weekly moving average เหมือนกันนะแตะนะครับที่ตรงนี้วิ่งขึ้นไป แตะที่ตรงนี้วิ่งขึ้นไปนะครับถ้าหลุดลงมานั้นเนี่ยก็จะ support อีกด่านหนึ่งก็คือเส้น 20 weekly moving average นะไม่หลุดไปจากนี้นะ ตอนนี้ยังเรียกว่าแตะนะครับที่เส้น 8 weekly moving average อยู่นะครับ จะสังเกตเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยตัว Bitcoin Dominance นะเป็นแท่งสีแดงนะครับในรอบ 7 วันที่ผ่านมานะครับดังนั้นเราก็เลยเห็นนะว่าเมื่อกี้ผมไม่ดูราคาของตัว altcoin เทียบในมูลค่าของตัว Bitcoin เนี่ยจะเห็นว่าเขียวขึ้นมานะเพราะว่า Bitcoin Dominance นั้นเนี่ย ย่อตัวต่ำลงมานะครับในแท่งเทียนรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประมาณสัก 0.72% นะครับ ในแง่ของมูลค่าตลาดนะของ ตัว altcoin นะ total 3 เองนะเนี่ยที่ไม่รวม ตัวมูลค่าตลาดของตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Ethereum นะครับ เรียกว่าก็ทะลุที่แนว ต้านตรงนี้ขึ้นไปนะที่ระดับ 404 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ทะลุนะครับที่อีกหนึ่งแนวต้านหนึ่งที่ระดับประมาณ 448 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนจะกลับมา test ที่ตรงนี้อยู่นะ ตัว Total Two นะครับรวม Market Cap ของตัว Ethereum ด้วย ก็ทำ action คล้ายๆกันนะ พุ่งขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้ก็เรียกว่าเหมือนจะกลับมา test ที่ตรงนี้นะครับ ส่วนปริมาณ altcoin เองนะที่มีมูลค่าอยู่ใน ที่มีทำการซื้อขายอยู่ในตลาดคริปโตนั้นเนี่ย มูลค่าของ altcoin นะตอนนี้อยู่ที่ระดับประมาณ 116 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะอันนี้ผลบวกระหว่าง USDT แล้วก็ USDC ด้วยนะ ก็ทะลุนะครับที่เส้น 20 weekly moving average ขึ้นมาแล้วนะครับ ในช่วง 1 สัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ย ย่อตัวต่ำลงมาประมาณ 0.1% นะครับการย่อตัวต่ำลงมาของมูลค่าตลาดตัว stable coin นะผมพูดผิดเมื่อกี้ตัวนี้คือ stable coin นะครับ นั่นหมายความว่ามีการขายนะตัว stable coin ออกไปเป็นเงินจริงๆนะเป็นเงิน fiat จริงๆนะ ก็ทำให้สภาพคล่องนะหายไปจากตลาดคริปโตนะครับ เอาคอยเพิ่มมากขึ้นนั้นเนี่ยก็ มีแนวโน้มนะว่าจะมีการเข้ามาเทรดนะเข้ามาซื้อขายนะครับตัว Bitcoin แล้วก็ตัว Altcoin เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่อยากจะมาแชร์เพื่อนๆฟังวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสมัครนะเป็นผู้สนับสนุนช่องก็สามารถ กดสมัครนะครับเป็นผู้สนับสนุนช่องได้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับสำหรับคลิปนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ